ซุปฟักทอง ตราซีพี ราคา 35 บาท ที่ร้าน 7-11 ตัดปากถุง แล้วก็เทใส่ลงในถ้วย เวฟ 1 นาที ออกมาเป็นแบบเนี้ย น่ากินดีอะ Ok อร่อยดีอะ Ok อร่อยดี